ก็สวัสดีกันอีกรอบนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต ชิ้นตาครับของต้นแม่ต้นนี้นะครับ แต่ตอนนี้รากก็เต็มนะฮะตอนนี้ผมเอามาลงดินแล้วนะครับ ก็ครบ1เดือนพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ดูไข่ที่ฟักไว้แล้วก็ชิ้นตา ที่ชำไว้นะครับ ก็มาชมกันต่อครับ อันนี้เป็นชิ้นตานะครับทั้งหมด15 ชิ้นนะครับ ที่มีขึ้นมาที่เห็นก็ มี8ชิ้นครับผมเริ่มแตกมาแล้วนะครับ เนี่ยครับผม บางอันก็มีเป็น ไหลครับ มาด้วยนะครับแล้วก็ไข่ ที่ฟัก รุ่น เดียวกันนะครับ1เดือน บางอันก็แตกมาแล้วนะครับบางอันก็ ยัง เพิ่งจะเริ่มตุ่มเขียวๆฮะ เนี่ยครับ ต้นน้อยๆนี่ก็เป็นจากไหลนะครับที่ไปฝังรวมๆกันไว้นะครับ แล้วก็บางต้นก็นี่ครับ บางต้นก็โตแล้วนะฮะ มีทั้งเขียวมีด่างมีครับ ไม้ชุดนี้ฟักไข่นะครับผม ที่ต้นใหญ่ๆกับเขานี่ก็ เป็นไม้ที่ เป็นคือเขาแทงยอดออกมาจากไข่แล้วครับ ครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆครับไม่มีอะไรมากมาอัปเดตให้ดูนะครับ ครับผมสวัสดีครับ